ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Bangkok on Site ตอนพิเศษกับ Bangkok on Site Special ครับ สืบเนื่องมาจากเมื่อคราวก่อนผมได้พาทุกคนมาทำความรู้จักกับสวนป่าเบญจกิติเฟสใหม่แห่งนี้กันไปแล้ว แต่เมื่อตอนนั้นก็เป็นภาพบรรยากาศของสวนในเวลากลางวัน ดังนั้นในคราวนี้ผมจะพามาชมสวนเดิมแห่งนี้ แต่ในอีกบรรยากาศหนึ่งคือในช่วงเวลาเย็นๆแบบพลบค่ำซึ่งก็เรียกได้ว่าให้ความรู้สึกที่แตกต่างจากในตอนกลางวันมากเลยทีเดียวนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ชมคลิปรายละเอียดของสวนป่าเบญจกิติแห่งนี้ ก็แวะเข้าไปชมกันได้ ซึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์สำหรับกดเข้าชมในตอนท้ายของคลิปวิดีโอนี้นะครับ หลังจากที่ผมได้เผยแพร่คลิปที่ว่านั้นออกไป ปรากฏว่าก็มีคำถามแล้วก็ความคิดเห็นที่น่าสนใจจากผู้เข้าชมหลายเรื่องเลย ดังนั้นในคลิปนี้เนี่ยผมอาจจะไม่พูดถึงรายละเอียดของสวนแห่งนี้มากนัก แต่ว่าจะขอใช้โอกาสนี้ในการอธิบายหรือว่าไขข้อข้องใจไปพร้อมๆกันกับการพาทุกคนเดินชมบรรยากาศสวนแห่งนี้ในยามค่ำคืนกันนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของชื่อสวนครับ คือตั้งแต่ในคลิปคราวก่อนเนี่ยผมก็ได้อธิบายไปแล้วถึงประวัติความเป็นมาแล้วก็แผนที่คร่าวๆของสวนในบริเวณนี้ทั้งหมด ตั้งแต่สวนเบญจกิติที่เป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาซึ่งเปิดมา 10 กว่าปีแล้ว จนกระทั่งมาถึงสวนป่าเบญจกิติเฟส 1 แล้วก็เฟส 2 ที่เรากำลังชมกันอยู่ตอนนี้นะครับ แต่ว่าก็มีบางคนสงสัยครับว่า เอ๊ะ แล้วถ้าตรงนี้คือสวนเบญจกิติ แล้วอันที่ชื่อว่าสวนเบญจสิริล่ะ อันนั้นคือที่เดียวกันหรือเปล่า คำตอบก็คือเป็นคนละสวนนะครับ แล้วก็ไม่ได้เชื่อมต่อกันกับสวนเบญจกิติแห่งนี้แต่อย่างใดครับ อย่างไรก็ตามครับ สวนเบญจสิริหรือว่าในชื่ออย่างเป็นทางการคืออุทยานเบญจสิรินั้นเนี่ยก็อยู่ห่างจากที่นี่ไปไม่มาก โดยเป็นสวนสาธารณะขนาดเล็กที่มีพื้นที่ประมาณ 29 ไร่ อยู่ตรงใกล้ๆกับสถานีรถไฟฟ้า BTS พร้อมพงษ์ก็ติดกับตรงศูนย์การค้าเอ็มโพเรียมเยื้องๆกันกับศูนย์การค้าเอ็มควอเทียนะครับ ยังไงหากว่าคุณผู้ชมสนใจเดี๋ยวยังไงผมจะพาไปทำความรู้จักกับสวนเบญจสิริโดยเฉพาะในโอกาสต่อๆไปครับ มีท่านหนึ่งบอกว่าภายในสวนตรงนี้น่าจะมีคาเฟ่เพื่อสร้างรายได้ให้กับสวนด้วย ซึ่งผมว่าก็เป็นไอเดียที่ดีนะครับ เพราะปัญหาใหญ่หรือว่า pain point อย่างหนึ่งของคนที่มาเดินในสวนสาธารณะที่มีขนาดใหญ่มากๆ แล้วก็ในตอนกลางวันที่อากาศร้อนมากๆ อย่างนี้เนี่ยก็อาจจะอยากหาน้ำเย็นๆดื่ม หรือว่ามีที่เย็นๆให้นั่งพักร้อนพักเหนื่อยกัน อย่างไรก็ตามภายในเฟส 3 ที่กำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้าง แล้วก็จะเปิดให้ใช้บริการได้ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ก็น่าจะมีสิ่งที่ทุกคนเรียกร้องกันแน่นอนครับ เนื่องจากว่าในเฟส 3 ซึ่งเป็นเฟสสุดท้ายเนี่ยเขาจะมีพื้นที่หลักๆเป็นอาคารขนาดใหญ่ 2 แห่ง อาคารแรกจะอยู่ทางฝั่งทิศใต้ ทางนี้เป็นอาคารที่รีโนเวทมาจากตึกโรงงานยาสูบเก่าขนาดพื้นที่ 200 คูณ 200 เมตรนะครับ ก็เป็นพื้นที่อาคารขนาดสี่เหลี่ยมจัตุรัสใหญ่ๆเลย ในส่วนนี้เนี่ยเขาจะพัฒนาเป็นพิพิธภัณฑ์ โดยที่ภายในก็จะมีพื้นที่กิจกรรม พื้นที่เรียนรู้ แล้วก็มีการเก็บเครื่องจักรเดิมของโรงงานยาสูบบางส่วนไว้จัดแสดง เพื่อบอกเล่าประวัติศาสตร์ แล้วก็ความเป็นมาก่อนที่จะมาเป็นสวนแห่งนี้นะครับ ส่วนอีกอาคารหนึ่งที่อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของสวนเนี่ย ตรงนั้นเนี่ยเขาจะรีโนเวทโกดังเก่า 3 หลังที่ตั้งเรียงขนานกันอยู่ ซึ่งเขาจะพัฒนาเป็นอาคารกีฬาในร่ม ข้างในก็จะมีห้องเวิร์กช็อปพื้นที่เล่นกีฬา แล้วก็นี่เลยครับ จะมีทั้งร้านอาหารแล้วก็คาเฟ่ต่างๆ ก็จะรวมอยู่ในอาคารส่วนนี้ด้วยนั่นเองครับ ยังไงก็สิ่งสำคัญที่ต้องฝากไปถึงผู้ที่มาใช้บริการสวนแห่งนี้ก็คือ ใครๆที่มาแล้วจะดื่มจะกินอะไรในพื้นที่สวน ก็อย่าลืมช่วยกันดูแลรักษาความสะอาด ช่วยกันรักษาสภาพแวดล้อมของสถานที่ เรียกว่าใครมีขยะอย่างขวดน้ำหรือว่าแก้วน้ำอะไร ก็ให้หาที่ทิ้งที่ถังขยะนะครับ หรือว่าหากว่าใกล้ๆตัวหาไม่เจอถังขยะ ก็นำติดมือกลับไปด้วย อย่ามาวางทิ้งกันในสวนเลยนะครับ สำหรับบรรยากาศตอนกลางคืนที่สวนแห่งนี้ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ ว่าเขาก็จะมีการติดตั้งไฟทั่วสวนเลย ทั้งไฟส่วนที่เป็นโคมไฟแบบเสาตั้งกระจายอยู่ทั่วเพื่อให้แสงสว่าง แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือบริเวณราวสะพานอย่างที่เห็นกันอยู่ตรงนี้นะครับ ก็มีการติดตั้งเป็นไฟ LED bar ยาวตลอดแนว เรียกว่าดูแล้วสวยงามล้ำสมัยสุดๆ ดูดีมากเลยครับตรงนี้ เป็นการพัฒนาอย่างที่เรียกว่าอาจจะพูดได้เลยว่าไม่เคยเห็นในสวนแห่งอื่นๆ ในกรุงเทพมหานครมาก่อนเลยนะครับสำหรับบรรยากาศตรงนี้ครับ สำหรับไฟตรงนี้ที่เขาใช้ก็จะเป็นไฟ LED นะครับที่ไม่ได้ให้ความร้อน แล้วก็ค่อนข้างจะติดตั้งอย่างปลอดภัยไม่อันตรายนะครับสำหรับผู้ใช้งาน อ้อแล้วก็ มีเรื่องหนึ่งที่คุณผู้ชมท่านหนึ่งฝากมาว่า ขอฝากรายการช่วยกระทุ้งไปทางกทมให้ผู้รับเหมาเนี่ยช่วยมาเก็บงานรอยต่อของราวสะพานให้เรียบร้อยด้วย เพราะที่เห็นยังไม่มีการเชื่อมชน ยังเก็บงานไม่จบ อาจจะเกิดอันตรายต่อผู้ใช้งานแล้วก็ไม่สวยงามด้วย อันนี้จากที่ผมเดินชมเองเมื่อตอนกลางวันก็ได้เห็นรอยต่อที่ว่ามาเหมือนกันนะครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเป็นการตั้งใจเว้นไว้ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างหรือเปล่าอย่างเช่น เขาอาจจะเผื่อการขยายตัวตามอุณหภูมิของโลหะไหม หรือว่ามันคือการที่ยังเก็บงานไม่เสร็จจริงๆ อันนี้ก็ถ้ามีใครที่อยู่ในส่วนงานที่รับผิดชอบบังเอิญดูอยู่ ก็ฝากแก้ไขหรือไม่ก็ชี้แจงเหตุผลมาทางคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ เรื่องต่อมาคือมีคุณผู้ชมท่านหนึ่งตั้งข้อสังเกตไว้ว่าต้นไม้ที่ปลูกไว้บางส่วนเนี่ยดูเล็กเกินไป ยิ่งไม้ที่อยู่แถวบึงน้ำบางต้นดูอาการแย่ เหมือนแบบว่าจะไม่รอดไหมสำหรับในจุดนี้ผมก็ได้มีโอกาสพูดคุยสอบถามกับผู้เชี่ยวชาญด้านพืชแล้วก็งานสวนนะครับ เขาก็ได้ให้ความเห็นว่าจริงๆแล้วต้นไม้ที่ขุดย้าย หรือว่าแยกขยายพันธุ์มาปลูกใหม่ในสวนแบบนี้เนี่ยอาจจะต้องให้เวลากับเขาปรับตัวเข้ากับสภาพอากาศแล้วก็สิ่งแวดล้อมใหม่ อย่างเช่นพวกต้นคล้าน้ำบัว หรือว่าไม้ยืนต้นที่ขุดย้ายมาปลูกใหม่นั้นเนี่ยในช่วงแรกเขาก็อาจจะมีใบเหลืองใบแห้ง หรือว่าใบไหม้จากแสงแดดที่ร้อนแรงตลอดวัน แต่เดี๋ยวพอเวลาผ่านไปไม่นาน พอรากพืชเขาขยายเติบโตเพิ่มขึ้น ก็จะสามารถดูดน้ำดูดธาตุอาหารในดินได้มากขึ้น ใบที่จะงอกขึ้นใหม่หลังจากนี้ก็จะเติบโตขึ้นมาทดแทนใบเก่าที่เหี่ยวแห้งแล้วก็หลุดร่วงไปนะครับ หลังจากนั้นต้นไม้ทั้งสวนก็คงจะเติบโตขึ้นมาสวยงามได้ตามปกติธรรมชาติต่อไปนั่นเองครับ ส่วนคำถามหนึ่งที่ถามว่ามาที่สวนป่าแห่งนี้เนี่ยจะพาสัตว์เลี้ยงเข้ามาด้วยได้ไหม ตรงนี้ก็ต้องตอบเป็นข้อมูลไว้สำหรับท่านอื่นๆที่มีสัตว์เลี้ยงแสนรักด้วยเลยนะครับว่าสวนป่าเบญจกิติไม่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้ามานะครับ ไม่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้ามา โดยยกเว้นไว้เฉพาะสุนัขนำทางผู้พิการทางสายตาเท่านั้นครับ ส่วนเหตุผลก็มีหลายข้อครับ ทั้งเรื่องความสะอาดของสวนที่หากว่าเราพาสัตว์เลี้ยงของเราเข้ามาแล้วมาขับถ่ายไว้ แล้วเจ้าของก็ไม่ได้ดูแลเก็บกลับไปทิ้ง ก็อาจจะทำให้เกิดความลำบากกับผู้อื่น แล้วก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดูแลยากนะ ในส่วนเดียวกันก็ ป้องกันไว้เพื่อความปลอดภัยของสัตว์เลี้ยงเองด้วยนะครับ เพราะว่าเท่าที่สังเกตดูเนี่ยอย่างเห็นได้เลยว่าในสวนจะมีทั้งสะพานทั้งบ่อน้ำแล้วก็ซอกหลืบมากมาย ที่อาจจะทำให้สัตว์เลี้ยงเกิดอันตราย หรือว่าพลัดหลงกับเจ้าของได้ครับ ก็เลยป้องกันเอาไว้ก่อนนั่นเองครับ สำหรับทางเดินตรงจุดนี้ที่มีการปิดไว้ยังไม่ให้เข้า ตรงนี้จะเป็นทางเดินที่จะเชื่อมเข้าไปสู่อาคารพิพิธภัณฑ์ที่ยังอยู่ระหว่างการก่อสร้าง อย่างที่ผมเล่าให้ฟังไปก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวพอสร้างเสร็จแล้วก็คงจะทำให้สวนตรงนี้เนี่ยสมบูรณ์แบบขึ้นอีกเยอะเลยนะครับสำหรับพื้นที่แห่งนี้ หนึ่งในคำถามที่สำคัญสำหรับคนอยากมาเที่ยวเลยก็คือ ตอนค่ำๆแบบนี้เนี่ยยุงเยอะไหม อันนี้ตอบแบบสดๆจากที่อยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับว่าไม่รอดครับ สวนป่าแบบนี้เนี่ยมีทั้งบึงน้ำใหญ่ๆ แล้วก็มีต้นไม้มากมายเนี่ยให้ดูแลจัดการยังไงก็เอาไม่อยู่ครับสำหรับเรื่องของยุงและแมลง แต่ว่าก็ต้องบอกว่าช่วงที่เดินอยู่บนสะพานสูงๆตรงนี้ก็ไม่มีปัญหามากนักนะครับ ส่วนหนึ่งเราก็ไม่ได้หยุดนั่งหรือว่ายืนตรงไหนนิ่งๆเป็นเวลานานๆอยู่แล้ว แต่ถ้าใครจะตั้งใจมาโพสท่าถ่ายรูปหรือว่ามานั่งชิลแบบตอนค่ำๆยาวๆหน่อยก็ ผมว่าหาทาครีมกันยุงอะไรอย่างนี้เอาไว้ก่อนก็จะดีที่สุดนะครับ ตรงจุดนี้แล้วก็อีกหลายๆพื้นที่รอบสวนเลย เขาก็มีการติดตั้งเป็นตู้ฉุกเฉินที่เขียนว่า SOS ซึ่งก็จะเอาไว้ใช้กดเรียกเจ้าหน้าที่เข้ามาให้บริการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน ในกรณีที่หากว่าใครมีปัญหาอะไรขึ้นมานะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความรอบคอบที่ดีมากเลยครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ระหว่างการติดตั้งแล้วก็ทดสอบระบบ ก็น่าจะเปิดให้บริการได้ในเร็วๆนี้ครับ และนี่ก็คือภาพบรรยากาศโดยรวมๆกับแสงสีในยามค่ำของสวนป่าเบญจกิติแห่งนี้นะครับ หากว่าใครที่มีความคิดเห็นข้อเสนอแนะ หรือประเด็นอะไรที่อยากจะแบ่งปันเกี่ยวกับรายการของเราในตอนนี้ ก็ร่วมแสดงความเห็นกันได้อย่างอิสระเลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน Bangkok on Site และ Bangkok on Site Special EP ต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ